อยู่ดีๆเนี่ยนะ
สบายดีเด้อพี่น้องพ้อกันอยู่ฮ้าน
<laughs> ย้าย
บ้านหลังสีเขียวพี่น้องเอ้ยพ่อพ่อน้องมอส <laughs>
อ้าวสบายดีป้าทู
มาคุยเวียกคุยงานนี่แหละเนาะ
โดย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 
จ้อจั่นเข้ามาทักที่พี่น้องเอ้ยโอ้ย นั่นแหละแฮง
จอยันเขามากับแบบว่าเลขออกกระทันหันบ้าแล้วแต่ว่าจะเป็นหัวเสียในหนึ่ง
กระจ้อจั่นเข้ามา เลขออกกระทันหัน
<laughs> โดย
ถูกปั่นอีกแล้ว
ถึกปั้น
โอ้
ปั้นทั้งคนปั้นทั้งเงินเงินคำกับบ่มี
นั่นแหละ มันอยากลำบากใจตัวเว้าแล้วบ่นิ่งนี่นะมันปั่นไปปั่นมามันก็บ่ไหวคือกันเด้
<laughs> มันลำบาก ก่อนอื่นนะขอขอบคุญขอบคุณเนาะเอาอา ป้าลุง ทุกคนเนาะที่เคย support ช่วยเหลือครอบครัวของ พ่อทำบ้านมาด้วยตลอดเนาะ
ตอนนี้นะค่าดองนิ่งอยู่ที่เท่าใดเดี๋ยวนี้นะปงนะ
ขึ้น
ว่างนะ ขึ้นก่อนนี่
หมื่นหนึ่ง
อืม
บาทนี่คันคอนี่สองล้าน
ซื้อม่วนก็เจ็ดพัน
คันคอมันก็ หลายพันเลยเด้
บาทนี่ใบน้ำตาลอีกใบน้ำตาลก็สี่แสน
อืม
ตาลเสียไผเสียมัน
บาทนี่ก็ขาไปอีกอันนั้นมือไปแต่งนี่ก็แบบว่าในกระตามีไก่มี
เงิน
มีเงินแน่แล้วก็ มีมีดมีหยังแหละตอนนี้ก็สี่แสน
โอ้ โอ้ มันก็หนักเติบอยู่ใดคันผู้บ่มีเนาะมันบ่มีในในธงไว้นี่ก็
นักเถอะบ่ตก ก็บ่มีแล้วยังว่าถ้าว่ายืมมาสองหมื่นได้พอบ่พอได้นี่
สองหมื่นนี่ก็เสียดซิวเลยนะ
<laughs> รวมแล้วมันสิสามหมื่นตะเลินนะ
สามหมื่นเลยอยู่แล้ว
เลย แต่ว่าขึ้นไปกันมาแล้วก็ปวดหัว
เพราะอะไรง่ายมันบ่ได้ง่ายเด้เอาไปเอามาบัดนี้
มันมันมันบ่ง่ายแต่ว่าคัด
เขาเป็นผู้ปั่นเนาะเขาเป็นผู้ปั่นเกมแล้วเราแล้วยุ่งเด้เราน่ะ
โดยโดยโดย
เฮาก็เป็นผู้ขาย
เออตามเกมนำบ่ทันเด้
ตามเกณฑ์นะบ่ทัน
เขาเจ้าเป็นผู้ผูกเฮาเป็นผู้แก้
แบบบ่ต้องเดือดร้อนหยังหั้นนะแบบอยู่ซื่อๆนะ
แต่ว่า ชีวิตก็แต่ก่อนก็ลำบากมาอยู่หาแต่ว่าตอนนี้แบบว่า
จักเงินสิพอหรือบ่
ลำบากหัวใจ
ลำบาก
เงินคำเด้
ลำบากกายก็ยังว่าพอสู้ไหวเด้ตัวลำบากใจนี่โป้
โดย
จักสิหนีไปอยู่ไสแล้วแหล้วเว้าตามความจริงน่ะนะ
หา หาขี้ที่ก็ยังพออยู่อยู่รอบนั้นนะแต่ตอนนี้แบบว่าอยู่ยาก
ฮะ อืม ลำบากใจน่ะบ่ต้องห่วงโลดหนีไปอยู่ไสก็คือว่า ยังคิดอยู่
ตัว โดยมัน มันแบบว่ามัน หนึ่งมาหนี สองมาแบบว่าเขาความเว้าของเขาแบบว่ามัน ถ้าเราปีนไปกับแม่นบ่ปีนไปกับแม่นเว้าแล้วตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งยกมาทีละอย่างบ่ได้ตีรวมแล้วก็เลยรวมมาแบบคิดทีเดียวแบบว่ามาจังเว้ามันก็ใครแน่น่ะนะเอาก็คัดอันนี้แบบว่า
ส สไตล์แบบไปเทื่อหนึ่งก็เว้าอย่างหนึ่ง
โดยตัวหนึ่งก็เว้าอย่างหนึ่ง
ไปเทื่อหนึ่งเว้าอีกอย่างหนึ่ง
เพราะได้ในงานเหมือนว่าออกมาในนะ
ผู้เราผู้สิเก็บรวมนี่จักสิเอาสมองตัวใดมาส่วนมาเก็บรวมกันน่ะบัดนี้สุดท้ายนะ
โดย
นะ มันก็ใกล้เข้ามาแล้วเป็นแนวใดก็อย่ามันให้แล้วแล้วก็แล้วไปนะเออ
ยังประมาณจากมื้อนี่ก็ยังประมาณสี่ห้าวัน
อือ
ก็จบ
บ่ได้ฮอดสี่หาวันเลยเด้อมื้อนี้ก็วันศุกร์แล้วนี่
มันยังวันศุกร์
เจ้าก็สิประมาณวันจันทร์วันคานนี่ติ
วันนี้นี่ วันจันทร์วันค้านนี่ได้งานเจ้าน่ะสิไปฮอดสี่หาวันบ่
พอวัน วันจันทร์ในตอนแรกจะได้ขึ้นประคอแล้วก็มอบงัวเลย
อืม
น่ะ
เจ้าว่าสิว่าสี่หาวันบ่งานเจ้าน่ะ
ไปแล้วตื่นมาไปมือวันนั้น
วันคาน
วันข้านน่ะได้ประสู
อืม
การก็พากันแห่ไป
ไปเลยบัดนี้ ไปตอนเช้าเลยบัดนี้
โดยไปสู่แบบส่งเคยแบบว่าผูกคอ
แม่ตอนเช้าเลย
อืม
ผูกแขนเดี๋ยวว่ามื้อนี้
นั่นแหละเว้าเรื่องมันบ่มีแล้วมันยากพี่น้องเงินคำก็ได้ เว้ากันขอแต่ผิดก็คือว่ายามมียามได้ว่าแล้ว พอแล้วว่าจี้เขา
ถ้ายามมียามได้
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆคือเฮาก็พอบักไก่
บ่ได้ เขาผัดบ่ได้
เขาบักบ่ได้ความมักอะเดี๋ยวเขามัก
ลูกจนสิใหญ่เป็นบ่าวเลยเนาะลูกจนสิเป็นบ่าวเลยสิได้ได้เขาบ่มี
ข้าว่าอยู่ซื่อๆไอ้นั่นได้พี่เดี๋ยวพี่ทานเป็นหีเป็นข้องจะบ่ตายจะบ่ในดองเลยเขาว่า
โดย เอาเอาเอาปลาลูกอย่าเพิ่งเผาทางดาเด้อขอผิดพลาดขออภัยจะได้ครับ
ก็มันบ่มีเนาะ ให้เฮ็ดแนวใด
โดยบ่มี
เฮ็ดกะเฮ็ดแล้วล่ะแหละเฮ็ดกะ
ลำบาก
อือ ฮีตก็เอาหูเอาหยัง
อืมเฮ็ดน่ะเฮ็ดแล้วแล้ว
อือ
คง
พอแต่ว่าบ่ได้จัดใหญ่โตคือหมู่
อืม
แม่นบัดพอได้แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
หามาได้ก็เลี้ยงลูกเบิดเงินกะ
จากว่าง่ายที่เรียกว่าหมูบัดเป็นงัวแล้วก็ได้นี่เพิ่มไปเรื่อยๆ
กี้นั่นหมูก็ได้
เงินที่แรกนั่นขายงัวอีพ้นหาพันเอาไปให้
บ่พอ
ก็ว่ายังบ่พออีกสองพันก็เติมอีก
เว้าจั่งหนึ่งนั่นเขาก็ อั่น สิเว้าอันนั้นอยู่ บัดนี้
ที่แรก
ผัดไปหาเฒ่าแก่เขา เฒ่าแก่เขาก็เว้าอีกเรื่องหนึ่ง แล้วเขาเจ้าก็โยงมาโยงมาบาดนี้
ยงมาปกติก็ต้องว่าแต่แรกถามเขาถามแกอันนี้มีเงินเสียพันก็มาให้เด้อก็ขายงัว
อืม อืม
เอาไปให้
จี้เขาจี้เขาเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่พออีกว่าบ่พออีกสองพันก็เอาเพิ่มอีก
อืม
มันละเลยหลายขันตอนมันละเลยแบบว่ามันละลายทวีบวกขึ้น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 เลย
อืม
โอ้ชีวิตอ่ะเกิดมากอ่ะ
นั่นแหละว่ะมันยาก
คือที่มีแต่แต่น้องมัดผู้เดียวนะลูกวันนี้แม่นี่ก็อาณา
ก็ยังไคอยู่ยังส่ำนี้ ตัวเรานี่ฮ้วย คันแม่นไปเจอแบบเรานี่ป๊าดโธ่ นี่ก็หนักหน่วงนะ จะตายแบบถอกเบิดนี่นะ
<laughs>
<laughs> ถอกเบิดนี่นะ ตายแบบบ่ให้เหลือหยังเลย
จังว่าเล่าการเล่าว่า
ว่าบัดปานกันมันจะง่ายไอ้เข็ม
<laughs> เออนะ
ในดองเล่าว่า
ขี้คร้านเว้าขี้คร้านว่าบ่
เล่าว่าว่าจะสิได้
ปานกันมันจะง่ายเขาเสียเบิดละเด้
อืม เดี๋ยวพี่น้องแซ่บน้อยก็มา
ก็แม่นอยู่อันนี้ก็สมเขาเจ้ามานำอันนี้ตีบ่สมมานำได้บ่สมลูกไผ่มานำ
ส่ำว่าไปขอไปแต่งเอาอันใหม่เลย
ดู
นี่แหละพี่น้อง เบิ่งไปนี่แหละ เอ้า มันต้องผ่านซะ ให้มันผ่านไปวิดซะ
บัด บัดไปเว่าเขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าบ่ได้ที่สอได้น่ะเข็ม
เออ
เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้ซ้อ
อืม
เขาว่าแต่เฮานี่แหละว่าซ้อเขาถ้าถ้าเฮาซ้อมันบ่เป็นอันนี้ บ่ได้มาแต่ได้ก็ให้ตามไปทุกสิ่งทุกอย่างแม่นแต่ว่า
บ่คันไปเว้ากันทำไมเราก็เว้าให้มันจบปึ๊ดเรียบร้อยปึ๊บแล้วก็จบแล้วก็มาเตรียมเราก็ได้นั่นแหละ มันก็สิอันนั้นอยู่
ได้หนึ่งกับน้ำบ่ทันนะเนาะ
อืม
โอ้
ถูกเลขซะ <laughs> ถูกเลขแค่จักเทื่อ หาหนักๆแล้วเด้อ
แต่ว่าเลขออกวันที่สิบสองจังหวะไหนเนี่ยนี่นะ มื้อสิบสองมื้อสิบสามเขาว่าเบิดมื้อไป
บ่ได้บอกคนหลายติทางนี้
มื้อสุดท้ายบ่บ่ได้บอกหลายคนพอแต่ว่าแล้ว
อืม
รถช่องสำคัญพูดว่าว่า
บ่นะ
รู้จักไผรู้จักมันโลดนะยากซ่าล่ะ
เฮาก็บ่มีก็รถเอาบ่เทือง แล้วก็รถเอาแล้วเลยรถนอกแล้วนี่
อืม
รถละรถหุ่นได้ใครดอกนั่งได้หลาย
อืม
โดย
ในบ้านนอกครับตามสีหลังคาเนี่ยนะ
อืม
มีแต่เอื้อยแต่น้องเจ้าของ
บ่ว่าหันเนาะ
อืม
พวกเฮาก็บ่มีแน่
ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาพี่น้องเอ้ย
โดย
จี้เข้ามาจี้เข้ามาแล้วอ้าว
ยังอีกจักวันเนาะ
สิผ่านได้อยู่ดอกก็
โอ้ยมือนี่ก็ซิบแล้วนะ
คือสิบ่หนักบ่หนาบ่ได้ดอก
สองมื้อมื้อที่สองน่ะแม่นโลดมื้อที่
สิบบ่มื้อนี้หรือว่าเก้า
หึ
สามนะ
ซิบ
เก้าที่มื้อนี้
เก้า
เข้าห้างกับพี่น้อง โอ้ยก็ได้ว่าผู้ใดไปแวบไปแวบอยู่ สร้างมาอั่นติดตั้งปลั๊กไฟเนาะโอ้
เฮ้ยโอ้ได้เท่น โอ้นั่งคุยเลยไม่ได้เอาเอาตักเลยบ้าโอ้แบบนี้จะเอาไปใส่เจ้า
ถึงอยู่บ่
ถึง
ถึงแบบกระเทินกระเทิน
โอเค หมดเท่านี้
มาเฮ็ดหยังแหน่เกาะอันนี้
เออเนี่ยเอาสายไฟมาใส่ตู้
ตู้แช่ตัวนี้
แล้วก็มา เดินสายดินในเพิ่นนี้
ใส่ดินตัวใส่
นี่
อืม
บ่ได้ดอกดึงมานี่ตรงนี้
<laughs> กันไผเลยอันนั้นบ่มาลงลงดินบ่
แม่
หาเราเบิ่งห้างหาเราเบิ่งเครื่องขายก่อนพี่น้องเทื่อมีแนวอยากก็บ่ทันซื้อดอกเขาเจ้าบ่ทันขาย หาเลาะไว้ มื้ออื่นเปิดร้านบ่ มื้ออื่นพี่น้องเปิดร้าน สะบอกสบู่ก็มีอยู่บ่น้อ
นี่เพิ่นมาสบู่กันแก้ว
<laughs> นกแก้วเบนเน็ตคือบ่เอาเข้าเนาะ
ใส่หลายแล้วใส่กันแก้ว
เบนเน็ตเพิ่นบ่ทันได้บ่ เบนเน็ตยัง น้ำยาปรับผ้านุ่มโอ้ย สบายบัดนี้สิ่งมาซื้ออยู่นี่โลด บ่มีเงินบ่พอก็ขอเซ็นไปนำ <laughs> ลงบัญชีไว้ ผู้ใดหั่นเป็นพนักงานขายได้เจ๊ดำบ่ พอเจ๊ดำ จะได้ว่าเจ๊ดำเป็นพนักงานขายเว้าอันนั้นแถมพร้อมอีก
บ่ซื้อซื้อหนึ่งแถมสอง
เออซื้อหนึ่งแถมสอง
ซื้อหนึ่งแถมสองเลย
เอา
ฮะ
ยิบคัตเตอร์
สิไปทางใดบัดนี้
ไปห้องน้ำ
เออไปเดินไพ่ของน้ำ อืมหัวหน้าไปซื้อของอีกบ่ ปู้
คุณนโมนั่นน่ะน่าจะเป็นหนึ่ง
หึ
ไอเบียร์
เออ อืม
สบายดีพี่น้อง ไปเอาอันไปจ่ายค่าถ่านพอดูดิ
อืม
ยังบ่ทันได้พออีกสองสอบจ่ายแต่ว่าเงินจ่ายเงินครบแล้ว
ขนมมันก็ลงหลายแหละเนาะ
มื้อเตรียมมาโลดก่อนนั่นกันว่า
ยังอัน บ่ทันติดราคาบ่
มีแล้ว
ติดแล้วราคาน่ะ
ยังแคนเซิลแบบว่าให้ดูคำถามก่อนเลย
อืมแน่ ราคา
ฮะ ยังเฮ้ย
สี่สิบห้าพัน
ผ่านนะ
เจ็ดสิบบาท เศร้าสาม มาเบิ่งราคาไว้ก่อนพี่น้อง เศร้าห้าบาท
จ่ายแล้วน่ะ ต้องถามเลย
สามสิบบาท หกสิบ
อีสิบ่ถ่านดังต้องต้องบอกน้องเขา
ครึ่งกิโลหกสิบบาทพี่น้องเอ้ย
นี่นี่อยากกินของแซ่บนะ
หืม ตัวนี้ส่งจากไทยโดยตรงตัวนี้
อืม
ของแท้พี่น้อง
แท้
นัวลึกตัวนี้
นัวลึก คนหัวลุก
<laughs> นี่มีหมักไม้กรอบน้ำอีกสิบสามพันเออ หมักไม้กรอบน้ำพี่น้อง เป็นถือโอกาสมาอันเลาะเบิ่งห้านใหม่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็สิมา อุดหนุนเพิ่นอยู่ดอก ก็ถือว่าเป็นห้านประจำเฮาแล้วบัดนี้ เพิ่นเปิดแล้วก็คือว่า อยู่นี่แหละ จะได้กับ ผ่านมาเบิดนะ ต้องมาลงอยู่นี่ ร้อยบาทแชมพูพี่น้องเออพอเริ่มติดราคาเลยห้าสิบบาทอันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มมาเบิ่งราคาแชมพูร้อยบาท เอ้าตัวนี้คือหกสิบพันกีบนึงมันคือต่างกัน สองห้าพัน เศร้าพัน เศร้าหก สี่สิบบาท
แม่นอนเมื่อบ่
สองห้าพันพี่น้องแปลงพร หาเราเบิ่งราคา ตรวจทานพี่น้องเลย เปิดห้านนี่มีจกสลากอยู่บ่เนาะ ซื้อครบ ห้าร้อยบาทจกสลาก มาม่า เจดำเป็นพนักงานขายพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวหล่อๆว่าม่วนแถมหนึ่งแถมสองแถมสาม
ห่วย พอดีแล้วเขาเสีย
<laughs> มันกำไรไม่มีเลยวะ มันไปเชงได้เบิดวะแถมดิ <laughs> แถมอย่างเดียว ยาสูบมันก็เลยมาขาวแล้วแถมอย่างเดียว นี่ก็โต๊ะอัน
มื้อนั้นน้องเนยมากิน ขนมเด้อกันอยาก
อืม
แม่น้องเทนที่ซื้อเลี้ยงเอง
บ่เห็นเลยจะจะไปทางใดหายอีกแหละ เออพนักงาน
สิแจกขนมเล็กน้อยเพราะได้ทีแบบว่า บ่แม่นว่าทั้งร้านโปรโมชั่นทางซื้อเองอันนี้
ซื้อแจกเองติ
เออเพราะว่าเขาถือเลขเมื่อวันนั้นที่สิบเจ็ดเลย
ยี่สิบบาท
อีกเก้าบาท
โอ้ได้พันปลายพุ่นเด้อ
เก้าบาทแล้วมันได้พันหก
ลบออกได้ค่ะ
เหลือพันหนึ่ง
เอออันนี้บ่อันแนวติดราคานะบ่
อืม
กาวติดราคากาวซองหนาติ
แม่ เนี่ยเขาเขียนราคาถึงเขากับแปะมันกับแปะ
อืม เฉลี่ยตามนี้แหละพี่น้องราคากัน สิบสามพันยี่สิบบาท
ป้าแพนอย่าลืมนะคะ
ป้าแพนฝากอุดหนุนหน่อยเด้อ
ฝากอุดหนุนในน้องหนุ่มลูกหลานนะป้าแพนเด้อ แล้วแต่มีกสิมี
ฝาก ฝากเบิดจุคูจุคนนั่นแหละที
แม่น เอฟ ซีทุกท่านเนาะ
่เข้ามากะ
เริ่มต้นก็สิมีห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาท
อืม
เก้าบาทก็สิมีเงินกีบนำ อืม
เงินกีบไปไล่ตามนั่นแหละเนาะไล่ตามเรทมันคุมื้อนี้
แม่น นี่ก็ ถ้าเป็นเงินบาทก็จะเป็นห่อห้าบาท อันนี้สี่พันกีบบอก
อืม
อืม ถ้าก็มีถ้ามียกโลเพิ่นก็สิมี
ลดลงอีก
ลดลงอืม ตามนั่นแหละ
ยังว่างหลายอยู่เด้อเพิ่น
ยัง
<laughs> ยังสินค้ายังบ่ทันเข้าหลาย
สินค้ามันละครบแบบอันนี้สี่มื้อได้นี่
เพราะว่ามีรถคันน้อยเนาะรถอันนั้นมันแก่
กระบะก็บ่ได้บ่ได้แบบความความยาวประมาณนี้เนาะกระบะเพิ่นก็
เออ
อืม
เพื่อสิเอามาได้ส่ำนี้ก็
มันบ่แม่นรถฮุนไดเด้ถ้ารถฮุนไดนี่สองเที่ยวนี่ถือว่าได้เยอะอันนี้สี่เที่ยวแล้วนี่นะสี่รอบ
อืม ถือว่าลง
มีได้ซ้ำนี่
โอ้เบิดเป็นแสนปลายเลยเด้
แสนปลายแล้ว
ส่ำนี้นะ
ลงลง ลงเทื่อละสามสี่หมื่น
ลงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อืม ลงนะลงไปเรื่อยๆอันนี้สี่มื้อแล้วคนของเขาอันนี้เป็นมื้อที่หา
อืมยังไปอีกอยู่เดี๋ยวนี้
ไปอยู่
ไปแน่ไปซะเอื้อยบ่มี
เอาเรื่อยบ่มีบ่ได้ไป
บ่มีเลยล่ะขอลาบ่
อืม
ไปเอาอยู่สวรรค์พุ้นติ
ปากซอง
อืม
ปากซองแล้วรักสามสิบห้า
อืม
อืม อันนี้ตอนนี้ยังว่างอยู่เนี่ย
อืม ซุ่มยังว่างอยู่
มันจะแพ็คห้าสิบแพ็คห้าสิบบาท
อืม
ของผมคน
โอ้ยก็ได้เอาอันมื้อว่าเจ้าก็ได้บอกบอกอันน้องเนื้อมากินขนมเด้อ
เอาเนื้อเศร้าไข่แล้วบ่
ไข้แน่แล้ว ก็ยังอันนั้นอยู่ยังฮ้อนน้อยหนึ่งก็
เขาเจ้าว่าเด็กน้อยเป็นไข่เนี่ยมันดีแล้ว มันจะสิบ่ดื้อยา
อืม เออ
เพราะว่า
นั่นแหละพี่น้อง ได้พ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อ
อย่าลืมมาแวะอุดหนุนเด้อเอฟซีทุกท่านนะฝากอุดหนุนหน่อยเด้อ
ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้องบ่ได้เข้ามารับชมคลิปก็เตรียมนับเงินไว้อยากซื้อหยังก็ได้เฮาก็พาเบิ่งราคาเบิดแล้วล่ะ
แม่น แม่น อืม
แต่สอง
เฮ้ยแต่เขาเองเขาถึงเขาไม่